กีฬา is poison ยาพิษจริงๆฮะบาเยิร์นเสือใต้อันดับ 3 จากเยอรมนีโหดผิดที่นัดวัดผลกับอินเตอร์ งูบลูแชมป์ลีกพิซซ่า ช่วงท้ายที่เกมสุดสูสี บาเยิร์นต้องการอีกหนึ่งโกลเพื่อตีเสมอโจเซฟ สตานิซิชไปผลักเด็กเก็บบอลฮะแต่โทษเขาคนเดียวก็ไม่ได้ คือบอลเนี่ยมันออกจากสนาม แต่บอลบอยของอินเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าบ้านกักบอลจงใจโยนบอลทิ้งเพื่อทำลายจังหวะ นี่คือบทเรียนเลยนะฮะว่านักเตะไม่ควรรุนแรงผลักเด็ก แต่เด็กก็ไม่ควรแล้งน้ำใจนักกีฬาแบบนี้ สุดท้ายอินเตอร์ชนะ 4-3 ครับ เมื่อ 2 ปีก่อนเขาเป็นรองแชมป์ปีนี้เข้ารอบรองนะจ๊ะ บิ๊กแมตช์ปืนสงกรานต์อาร์เซนอลรองแชมป์อังกฤษ นัดแรกนี่ถล่มเรอัลมาดริด Spanish Champion แล้วก็เป็นทีมที่ชนะทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่สุดในยุโรปถึง 15 ครั้ง ซึ่งอาเซไม่เคยได้สักครั้ง นัดแรกพี่ข้าวเหมา 2 จัดไปยิงไกลได้ใจชนะมาก่อน 3-0 นัดนี้กลับมาเล่นที่บ้านมาดริดอาเซนี่สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดฮะคนเก่งต้องเป็นปลาทองที่หูหนวก เพราะว่าครึ่งแรกมีโอกาสได้จุดโทษแต่ซาก้าจัดไม่ไปฮะช่วงพักครึ่งนี่โดนผู้เล่นมาดริดมาเยาะเย้ยพยายามถล่มให้เสียสมาธิ แต่ซาก้าบอกแม้จะพลาดจุดโทษต้องเป็นปลาทองลืมให้ง่าย ต้องหูหนวก อย่าให้ขยะจากฝั่งตรงข้ามมาทำให้เสียสมาธิ ไม่ถึงชั่วโมงจากการพลาดจุดโทษซาก้าจัดไปพาอาเซบุกชนะมาดริดถึงถิ่น 2-1 ชนะด้วยสกอร์รวมขาดลอย 5-1 ฮะเข้ารอบรองเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี สรุปรอบรองก็อาเซเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือ 2 ทีมนะครับที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์รายการนี้ และอีกคู่ก็คือบาร์ซ่าเจอกับอินเตอร์ อ่ะจากศึกที่ยอดทีมในยุโรปแข่งกันเป็นแชมป์เสื้อบอลที่แชมป์และอีกหลายคนอยากได้มากสุดคือนี่ฮะเสื้อเลสเตอร์ อ่ะต่างกันยังไงลองดูดีๆฮะนี่คือเสื้อที่เจเรมี่มองกานักเตะอายุแค่ 15 ฮะสร้างสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในลีกอังกฤษอันดับ 2 เด็กขนาดต้องมีเสื้อพิเศษ เสื้อของเขาห้ามมีโลโก้บริษัทการพนันตรงกลางอก ซึ่งถ้าเกิดการพนันมันอันตรายขนาดนี้ บ้านเราจะป้องกันมันยังไง หรือการสนับสนุนให้เล่นกันทั้งแผ่นดิน การพนันอันตรายมากนะฮะ เพราะวันนี้สิ่งที่อันตรายที่สุดกลับอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด โทรศัพท์มือถือ